Ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you, baby. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I
ลิเวอร์พูลกลับมาสู่เส้นทางชัยชนะได้อีกครั้งในถ้วยยุโรป หลังจากบุกไปเฉือนเอาชนะ งูใหญ่ อินเตอร์มิลาน ได้ถึงสนามจูเซปเป้ เมซาซานซิโร ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ ลีกเฟสนัดที่ หก เมื่อคืน วันอังคารที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา ผลการแข่งขันลิเวอร์พูลชนะ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผู้ทำประตูเป็นทางด้านโดมินิกโซบอสไล นาทีที่ แปดสิบแปด ด้วยลูกจุดโทษ จุดสำคัญและรายละเอียดเกม หนึ่ง รูปเกมที่สูสีและอึดอัดเสมอกัน อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เกมส่วนใหญ่เป็นไปอย่างสูสีและระมัดระวังตัว โดยเฉพาะในครึ่งแรก ทั้งสองทีมต่างพยายามสร้างโอกาส แต่ยังขาดความเด็ดขาด ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตได้ใช้ผู้เล่นชุดที่จัดว่าดีที่สุดเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมา โดยมีชื่อของไรอันกราเฟนแบ็กและโดมินิกโซบอสไลที่ทำผลงานได้โดดเด่นในแดนกลาง สอง ประตูชัยจากจุดโทษในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบแปด เกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยผลเสมอ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในนาทีที่ แปดสิบหก เมื่อฟลอเรียนเวิร์ธถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรอง และเป็นคนเรียกจุดโทษได้สำเร็จ เวิร์ธลากเลื้อยเข้าไปในเขตโทษ ก่อนจะถูกอเลสซานโดร บาสโตนีกองหลังของอินเตอร์ดึงล้มลง ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษทันที โดมินิกโซบอสไลรับหน้าที่สังหารจุดโทษเข้าไปอย่างเด็ดขาดในนาทีที่ แปดสิบแปด ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ สาม ฟอร์มเด่นของนักเตะหงแดง ไรอันกราเฟนแบ็กได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากสื่อว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและมั่นคงในแดนกลาง ถือเป็นฟอร์มที่เด่นที่สุดครั้งหนึ่งในฤดูกาลนี้ เอลิสซงเบเกอร์ยังคงเป็นที่พึ่งพาได้ในยามที่ทีมถูกกดดัน โดยเซฟลูกสำคัญได้หลายครั้งทำให้รักษาคลีนชีตเอาไว้ได้ สี่ ผลกระทบหลังชัยชนะ ชัยชนะนัดนี้เป็นชัยชนะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงที่ฟอร์มในลีกกำลังมีปัญหา เพราะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นของทีมกลับมาได้ ผลการแข่งขันนี้ทำให้ลิเวอร์พูลกระโดดขึ้นไปรั้งอันดับ แปด ในตารางคะแนนรวมของรอบลีกเฟส ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก